สวัสดีค่ะ เมื่อเวลา 17:57 นาทีวันที่ 19 มีนาคม พุทธศักราช 2568 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ทอดพระเนตร การจัดนิทรรศการผ้าไทยครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี Colors of Buriram เพื่อสืบสานและต่อยอด จากโครงการพระดำริ ผ้าไทยใส่ให้สนุก และทรงร่วมงานกาล่าดินเนอร์ เป็นการส่วนพระองค์ จัดโดยจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมกับภาคเอกชนในพื้นที่ ณ สนามฟุตบอล ช้างอารีนา ตำบลอีสาน อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ โอกาสนี้ นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย นางสาวธนนนท์ นิรามิส ภริยารองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายอันสิทธิ์ สัมพันธรัตน์ ปลัดกระทรวงมหาดไทย นางจินนารัตน์ สัมพันธรัตน์ นายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย นายปิยะปิดนาม ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงมหาดไทย ผู้ว่าราชการจังหวัดในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ร่วมรับเสด็จ นอกจากนี้ยังมีคณะรัฐมนตรี สมาชิกวุฒิสภา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ข้าราชการ และประชาชน ร่วมรับเสด็จและร่วมเยี่ยมชมงานเป็นจำนวนมาก อาทินายมงคล สุรสัจจะ ประธานวุฒิสภา พลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์ รองประธานวุฒิสภาคนที่ 1 นายพิพัฒน์รัฐกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นางสาวสุภมาศอิสรภักดี รัฐมนตรีว่าการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายทรงศักดิ์ทองศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นางสาวซาบิดาไทยเศรษฐ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นางสาวธีรรัตน์ สำเร็จวานิช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายซาดาไทยเศรษฐ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุทัยธานี นายชัยชนกชิดชอบ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์ การนี้ทรงวางพวงมาลัยและจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร แล้วเสด็จไปยังบริเวณการจัดนิทรรศการ ทอดพระเนตรนิทรรศการ ภายใต้คอนเซปต์ของงาน คือ The Gradients เป็นแนวคิดที่ถูกคัดสรรมาอย่างพิถีพิถัน ซึ่งได้รับการออกแบบมาเพื่อนำพาผู้เข้าชม เดินทางผ่านเรื่องราวอันร่ำรวยของวิวัฒนาการผ้าไหมไทยที่ถูกถ่ายทอด ผ่านห้องจัดแสดงที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ได้แก่ 1. The Traditions ดินแดนแห่งมรดกอันทรงคุณค่าของผ้าไหมไทย เผยโฉมอย่างงดงามเปิดประสบการณ์ดื่มด่ำไปกับความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และพัฒนาการทางศิลปะของผ้าไหมไทย 2. The Cultivation in Fashion วิวัฒนาการอันพลิ้วไหวของผ้าไหมไทยในโลกแฟชั่นร่วมสมัย โดยเน้นการผสมผสานเข้ากับงานออกแบบสมัยใหม่ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ และสร้างเสน่ห์ให้กับแฟชั่นยุคปัจจุบัน 3. The Cultivation in Creative Lifestyle นวัตกรรมการนำผ้าไหมไทยมาประยุกต์ใช้กับเครื่องประดับและของใช้ในชีวิตประจำวัน โดยเน้นแนวคิด Upcycling และการสร้างสรรค์จากวัสดุเหลือใช้ เพื่อต่อยอดมรดกทางวัฒนธรรมอย่างยั่งยืน และ 4. The Reclamation and Innovation แนวคิดสำคัญ 2 ประการ คือการอนุรักษ์ผ้าไหมไทยโบราณ ควบคู่ไปกับการค้นคว้าและพัฒนานวัตกรรมผ้าไหมในยุคปัจจุบัน ทั่วประเทศไทย จากนั้นเสด็จเข้าไปภายในสนามช้างอารีนา ทอดพระเนตรการแสดงศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย ไทยบุรีรัมย์ ได้แก่ชุดที่ 1 อัปสราบุรีรัมย์ ถวายพระพร ชุดที่ 2 The Rhythm of Life ชุดที่ 3 ชิงช้าสวรรค์ 2025 เวอร์ชัน LGBTQ ชุดที่ 4 บุรีรัมย์บันเทิงศิลป์ และชุดที่ 5 คนบุรีรัมย์ การจัดงานผ้าไทยครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี Colors of บุรีรัมย์ เพื่อสืบสานและต่อยอด จากโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก ที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์ผ้าไทย และหัตถกรรมพื้นถิ่น ในรูปแบบนิทรรศการที่ทันสมัย และไฮแฟชั่นสุดอลังการ ผ่านนิทรรศการแห่งกาลเวลาที่ถ่ายทอดองค์ความรู้จากเส้นไหม การทอ การสาวไหม และการย้อมผ้าไหม สู่การพัฒนาเป็นเสื้อผ้าไทยประยุกต์ สะท้อนอัตลักษณ์ผ้าไหมเมืองบุรีรัมย์ ซึ่งแฝงไว้ด้วยความผูกพันทางสายใยจากรุ่นสู่รุ่น ทั้งนี้งาน Colors of บุรีรัมย์จะแสดงผ้าทอนานาชนิด และงานหัตถกรรมผ้ากว่า 2,000 ชิ้น ซึ่งคัดสรรมาจากทั้ง 23 อำเภอของจังหวัดบุรีรัมย์ โดยออกแบบและตัดเย็บอย่างสวยงาม ให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความทันสมัย และถักทอด้วยความประณีต เพื่อสืบสานพระราชปณิธาน ผ้าไทยใส่ให้สนุก ให้คงอยู่ และสืบสานอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นของไทย โดยจัดตั้งแต่วันที่ 19 มีนาคม ถึงวันที่ 16 เมษายน เวลา 10 นาฬิกา ถึง 21 นาฬิกา ณ สนามฟุตบอลช้างอารีนาจังหวัดบุรีรัมย์